สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน IP ของเครื่อง Synology NAS นะครับ ซึ่งใน episode ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการตั้งค่าพื้นฐานไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ เรื่องของการเซตค่าต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวใน episode นี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการ fix หรือว่าการกำหนดค่า IP ให้กับเครื่อง NAS นะครับ การกำหนดค่า IP ก็สะดวกนะครับ สะดวกสบายตอนที่เราเรียกใช้เครื่อง NAS เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเช็คค่า IP ที่เขาสุ่มมาให้ในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องการเข้าผ่าน Quick Connect นะครับ ก็ตัว IP ตัวนี้ก็เข้ามาช่วยได้นะครับ ในเรื่องของการเข้าไปใช้งานผ่าน Network ผ่านเครือข่ายที่เรากำหนดไว้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับเพื่อนๆ เราเข้าไปที่ Quick Connect เลยนะครับ
Run dialog notepad https://quickconnect.to/binile desk untitled.
นะครับ Enter เข้าไปเลยครับ
Access via Synology, Google Chrome, Pura, 9 Pura, access via Synology. Binile Station, Synology desktop section.
นะครับ โอเค เข้ามาที่ Desktop Section เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นแท็บลงมาครับ
Toolbar, view site information, DSM help 4 of 4.
อ๋อปกติมันจะอยู่ที่ Desktop Section อยู่แล้ว
File station 3 of
Control Home ขึ้นไปControl Home ขึ้นไปก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ Home
Control panel 2 of 4, pack DSM help 4 of 4, DSM help.
นะครับ นะครับ
Out of menu graphic note.
กดให้มันเป็น Focus Mode แล้วก็ Browse Mode นะครับ ให้เช็คให้มันเป็น Browse Mode ครับเพื่อนๆเพราะตอนแรกแล้วก็ Control Home ขึ้นไปนะครับ
Graphic note.
ถึงจะขึ้นไป หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาเลยครับ
Button click a button black list menu menu item package center.
มีเมนู Item
Menu item control panel.
Control Panel ตรงนี้นะครับ Enter เลย
Alert, this is the last element in the
โอเค มันก็จะบอกฟ้องว่า this is the last element นะครับ ให้แท็บเพื่อที่จะไปโฟกัสที่ตัวพื้นที่ของ Control Panel นะครับ แท็บลงมาครับ
Search edit blank.
มันจะมาที่โฟกัสอยู่ที่ Search Edit แล้วก็กด NVDA Space Bar ให้เป็น Browse Mode ครับนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาเลย แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Control panel list clickable file sharing. Control panel list clickable button shared folder. Control panel list clickable button file service. Control panel list clickable button user and group.
ครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมเลื่อนลงไปที่ Network เลยนะครับ
Control panel list clickable button domain slash control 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 panel list clickable button network.
นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter เลยครับ
Control panel tree view list.
นะครับหลังจากนั้นมันเป็น
Level 2 network collapse 2 of 4.
Focus Mode อยู่นะครับ ให้เรากด Space Bar ให้เป็น Browse Mode ครับ ครับหลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาเลยครับ
Control, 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 out of tab collapsed network interface.
นะครับ ตรงนี้นะ ครับ
Tab selected expanded general.
ตรงแท็บนะครับ ตรงนี้นะครับ มันถ้าแท็บไหนที่มันถูกเลือกอยู่มันบอกว่า selected นะครับ ตรงนี้นะครับ
Control out of list clickable tab selected expanded general.
นะครับ general selected นะครับ selected general นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้มันเลือกที่ general ให้เราเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Tab collapsed network interface.
นะครับ ให้เลือกที่ network interface ตัวนี้ครับ กด space bar ไปเลยครับ
Network interface link, selected expanded.
นะครับ ตัวนี้นะครับ network interface selected expand นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลูกศรลงมาเลยครับ
Tab tab collapse tab collapse blank clickable menu button collapsed submenu create.
นะครับ ตรงนี้เป็น create นะครับ ยังไม่สนใจนะครับ ข้ามไปเลย
Clickable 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 button unavailable.
เลื่อนลูกศรลงมาเลยนะครับ
Clickable blank blank list clickable LAN 1.
นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมี LAN นะครับ LAN ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ ในที่นี้มันจะมี LAN อยู่2 LAN นะครับ ตัวที่ต่ออยู่ก็จะเป็น LAN 1นะครับ LAN 1
List clickable static IP. List clickable connected.
นะครับ ก็จะเป็น IP connected นะครับ สถานะ
List clickable 110, 110, 110, 192. List clickable LAN 2.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น LAN 2 นะครับ
List clickable DHCP. List clickable disconnected.
Disconnected ก็แสดงว่ายังไม่ connect นะครับ
List clickable 169, 254, 186, 168.
โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไปที่ LAN 1 นะครับ เราจะไปเปลี่ยนที่ LAN 1
List, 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 list clickable static IP. List clickable LAN 1.
นะครับ ตรงนี้นะครับ LAN 1 กด Space Bar เลยครับ เลือกเลย
LAN 1 connected.
พอเราเลือกตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Focus Mode
LAN 1 connect.
แล้วก็บอกว่า LAN 1 connected แล้วมันจะ refresh ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อน
LAN 1 connected U.
ๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะ Shift Tab ขึ้นไปเลย
Clickable manage menu button. Clickable connect button unavailable. Clickable delete button unavailable. Clickable edit button.
นะครับ ตรงนี้นะครับ Shift Tab ขึ้นมาที่ Edit Button Enter เลยครับนะครับ แค่นี้นะครับ
Blank, blank, blank,
มันก็จะไม่ อ่านนะครับเวลาเราเลื่อนลูกศรขึ้นลง
blank, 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 blank.
ให้เราแท็บลงมาครับ
Button edit, IPv4 link.
นะครับ หลังจากนั้น Control Home ขึ้นไปข้างบนครับ
Graphic no description of it.
แล้วก็กด R ลงมาเลยครับเพื่อนๆ
Clickable get network configuration automatically, DHCP, radio button not checked. Use manual configuration radio button checked. Get network config.
ตัวนี้นะครับ ตัว Get Network Automatically ตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับเพื่อนๆมันจะเช็คอยู่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขตัว IP ไม่ได้นะครับ ให้เรากด R อีกครั้งหนึ่ง
Use manual configuration radio button checked.
ตัวนี้ครับ ให้เราเช็คตรง use manual configuration ตัวนี้ครับนะครับ เช็คเลยนะครับ
Get network radio button checked.
นะครับ
Get net use manual configuration radio button checked.
ตัวนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้เสร็จแล้วเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Clickable. Use manual configuration, IP address, edit require 110, 110, 110, 192.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น 110.110.110.192 นะครับ ซึ่งเป็น IP ที่เราจะต้องกำหนด ซึ่งค่า IP เนี่ยมันจะต้องเหมือนกันกับตัว IP เนี่ยมันจะต้อง 3 ชุดแรกมันจะต้องเหมือนกันในวงแลนที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ตัวท้ายเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกับอุปกรณ์อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ กด Space Bar เข้าไปครับ
IP address. Edit.
Ctrl Home กด Home
1
ก็ผมก็จะใส่ 110
1 0
110 นะครับ
dot
dot 110
1 1 0 dot 1 1 0
dot 110
dot 1 9 2
อันนี้เป็น dot 192 ผมเป็น dot 199 แล้วกันนะครับ
Blank. 2.
นะครับ
Numlock on.
นะครับ
9
นะครับ dot 199
9 9 1 9 9 blank.
แล้วตอนนี้นะครับ
Numlock off.
นะครับ หลังจากนั้นก็กดให้เป็น browse mode
Subnet mask.
Subnet Mask ตัวนี้ก็จะต้องเหมือนกันกับอุปกรณ์ในวงแลนของเรานะครับ ตัว Subnet Mask เนี่ยจะเป็นตัวแบ่งอุปกรณ์นะครับ แบบแบ่งประเภท แบ่งกลุ่มการใช้งานอุปกรณ์ ซึ่งผมก็คงไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆงงกัน
Edit required gateway. Edit 110 11.
Gateway นี่ก็เป็น Gateway ที่ได้รับมาจากตัวเราเตอร์นะครับ
DN edit 110 110 1.
DNS ก็เหมือนกันนะครับ DNS ก็จะเป็นตัว DNS ที่ได้รับมาจากเราเตอร์นะครับ ก็จะต้องเหมือนกัน
Checkbox not checked. Clickable. Set as default gateway.
โอเค หลังจากนั้นเรากด
Clickable cancel button. Clickable OK button.
B ลงมาเลยนะครับ กด B มาที่โอเค Enter เลยครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอสักหน่อย
Clickable button cancel. Applying.
นะครับ มันก็จะบอกว่า applying นะครับ ลองดูนะครับ applying รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยน IP แล้วก็การตั้งค่าใดๆต่อไปนี้นะครับ มันก็จะไม่มีผลแล้วนะครับเพื่อนๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็น IP ตัวใหม่แล้ว ซึ่งตัว IP ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนๆจะต้องศึกษาดีๆนะครับ ตัว IP แต่ละที่แต่ละ network จะไม่เหมือนกันนะครับตัว IP มันก็จะแบ่งออกไปเป็น class A class C class อะไรอีกต่างๆ ที่ตามลักษณะการใช้งานของแต่ละที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ถ้าเป็นการใช้งานที่บ้านทั่วไปก็จะเป็น class C นะครับ ก็จะเป็น 192.168.1 จุดอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นจุด0บ้างก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ในตัว network ที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับ ว่าเขากำหนดมายังไง
Clickable. Edit unavailable. Click applying. Clickable button cancel.
นะครับ ลองดูนะครับ มันอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจกันนะครับ
Clickable button OK.
โอเค น่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแหละครับ
Click applying.
มันก็จะขึ้น Applying ไปเรื่อยๆ เพื่อความมั่นใจครับเพื่อนๆ รอไปจนกว่ามันจะฟ้องอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเปลี่ยนสำเร็จแล้วแหละนะครับ ปกติมันจะใช้เวลาไม่น่าจะนานนะครับ ตอนนี้มันคิดว่าผมคิดว่ามันน่าจะกำลังเปลี่ยนอยู่ครับกำลังพยายามที่จะเปลี่ยนแล้วก็พยายามเชื่อมต่ออยู่ ก็เลยอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะหา IP
Clickable button cancel.
นะฮะ
Applying.
นะครับตรงนี้นะ
Clickable.
applying
Applying. Clickable button cancel.
นะครับ
Clickable button OK. Blank, blank. Click a button. Clickable button cancel.
นะครับ applying นะ ครับ
Click a blank, blank.
จริงๆ มันน่าจะได้แล้วแหละครับ เพื่อนๆ รอสักพักหนึ่งนะ ครับ
The operation failed. Please.
นะครับ รอไปจนกว่าว่า your operation fail นะครับ แล้วก็จริงๆ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ก็ปิดออกไปเลย
Desktop.
นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ เข้าไปที่
Run dialog.
Quick Connect เหมือนเดิม
Note https://Quicon desk untitled.
นะครับ Enter เข้าไปเลยนะครับ
Access via Synology. Access via Synology.
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู IP ที่ผมเปลี่ยน ไป
Benile Station, Synology Disk Station, Desktop tab desk blank, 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 blank.
นะครับ
Toolbar. DSM files control panel 2 of 4.
โอเค เข้าไป ที่ Control Panel นะครับ
Alert, this is the last element in the search edit blank. Searching. Control panel list clickable button files control panel list clickable button terminal and desk control panel list clickable system. Control panel list clickable button info center. Control panel list clickable button login portal. Control panel list clickable button regional option. Control panel
ก็เลยละ
control panel list clickable button security. Control panel list clickable button network.
นะครับ ไปที่ Network นะ ครับ
Control panel tree view.
แล้วก็กดให้เป็น Browse Mode แล้วก็
Control
กดลงมาเลยครับ
panel tree control out tab collapsed network interface tab selected expanded general.
มาดูที่แท็บ General นะครับ ซึ่งแท็บ General เนี่ยมันก็จะแสดง IP ปัจจุบันนะครับที่เราใช้อยู่ เดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรลงไปดูนะครับ
Tab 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 line clickable general. Enter the server name. Server name. Edit required Benile Station.
นะครับ ตรงนี้
Default gateway 110 110 110 1. LAN clickable button edit. IPv6 default gateway clickable 110 110 110 1 LAN 1. Clickable IP. Checkbox not checked. Clickable. Manually configure DNS server. Preferred edit unavailable require 110. Alternative DNS edit unavailable alter edit clickable button advanced set out of proxy. Checkbox clickable. Connect via a proxy address. Edit unavailable required. Address. Edit part. Edit unavailable clickable but checkbox unavailable check clickable. Bypass proxies out of grouping blank.
ก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก
Click up, click, check, click, edit, edit, address, connect, click, check, click, click, out of edit, alt, edit, man, click, check, IPv6 default, clickable, but IPv6 default gateway, click 1 default gateway, edit, server name, enter the server, clickable general, clickable.
ที่หนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ก็จะ เป็นเรื่องของการตั้งพวกเซิร์ฟเวอร์พวกอะไรต่างๆ
General, enter the server name, D, clickable, click, out of tab, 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 collapse, traffic control, tab, collapse, network interface.
ไปดูที่ Network Interface แล้ว
Network interface link, select tab, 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 blank, click, clickable, clickable button unavailable, delete.
กันนะครับ
Clickable, click, blank, blank, list, clickable, LAN 1.
นะครับ มาดูที่ LAN 1นะครับ เพื่อนๆลองดู
List clickable static IP. List clickable connected. List clickable 110, 110, 110, 199.
นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเข้าที่ผ่าน199 ก็ได้นะครับ เพื่อนๆผ่าน IP ตัวนี้ก็ได้ ตอนนี้ตัว IP เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ